นี่ค่ะ สำหรับคุณหมอพรุ่งนี้นะคะ อันนี้เราก็แอบมาเตรียมเซอร์ไพรส์กันอีกช็อตหนึ่งเห็นไหมคะ น่ารักมากอะเห็น นี้กำลังมา grocery กันนะคะ Fred Meyer อันนี้ค่ะทำภาษาคนที่แบบว่าสั่งออนไลน์ตลอดนะ
อันนี้นะคะ
ไม่ค่อยได้มา
plant based protein นะคะ
ค่ะ
นะคะ แบบว่า
เขาอะไรเกษตร
calorie calorie เป็นศูนย์นะคะ อันนี้เป็นไก่
นะคะ
อันนี้ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ Impossible Burger
อืม
แต่ว่าแนะนำเลยนะคะ sausage ค่ะ อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก
อันนี้ก็คือคล้ายๆเหมือนเป็นโปรโปรตีนเกษตรอะค่ะบ้านเรา
อันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ Beyond Meat Meatball อันนี้ทำสปาเกตตี้ meatball อร่อยสุดๆ หรือว่าจะไปทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ
อ่าฮะ เรามาดูกัน
อันนี้ซื้อมาเยอะเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นค่ะ <laughs> buy one get one free
แล้วแล้วปกติค่ะ คุณนายเขาจะสั่งแต่ออนไลน์ตลอดนะคะ ช่วงสถานการณ์โควิด
ใช่ค่ะ Instacart
ใช่แล้วพอดีอย่างนี้
ช่วงนี้ได้มาเปิดหูเปิดตา
เปิดหูเปิดตาเลยตื่นเต้นเป็นพิเศษก็เลยเลือกอะไรไม่ถูกนี่เราแบบ Shopping กันแบบ นะ
ซื้อของไปกินนะคะ
ค่ะ ซื้อของไว้ตุนกันเนี่ยค่ะ วันนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อน แล้วเดี๋ยวมีเมนูอะไรอร่อยอร่อยแล้วเดี๋ยวจะทำให้ทาน เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรทำให้ดูกันนะ
อ่า โดยใช้จาก product product พวกนี้นะคะ
ค่ะ จะอร่อยไหมต้องรอดูนะ
อ่า
เรามาเจอ item เด็ดสำหรับชาบูนะคะ มาที่นี่เราก็ยังขาดชาบูไม่ได้เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อสไลด์ ปกติเราจะเจอไอ้พวกสไลด์บางๆ แบบนี้ในที่ Asian Grocery เท่านั้นเนาะแต่ว่า
ใช่ แต่นี่ไม่ใช่อ่ะ
เนี่ยนี่ในใน Fred Meyer เลยแปลกประหลาดมาก เดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันว่ามันจะอร่อยเด็ดแค่ไหนนะนะคะ ก็เงียบๆนะเออคนจับจ่ายใช้สอยกันน้อยมาก ส่วนใหญ่เขาก็จะออนไลน์กันเหมือนคุณนายอะค่ะ วันนี้คุณนายออกมาคุณนายตื่นเต้นมาก จับนู่นจับนี่เต็มไปหมดเลย แต่กลับไปก็เราต้องฟูมตัวเองเหมือนกันนะ ฟูมตัวเองด้วยแอลกอฮอล์มานี่เราก็ต้อง protect ตัวเองกันนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละโอ้โห นี่ยิ่งกว่า social distancing อีก เพราะว่าแทบจะไม่มีคนอยู่รอบข้างเราเลยเนี่ยค่ะ น้อยมากจริงๆ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นพวกเนื้อพวกอะไรเนี่ยคือราคาจะถูกมากนะ แล้วก็ค่อนข้างจะสดแล้วชิ้นใหญ่เหมือนกัน แบบนี้ค่ะ นี่ yes เราไปดูใน shelf กันว่าเป็นยังไงนะ นะคะ ชิ้นใหญ่มากใช้ใหญ่จนแบบ <laughs> จะกินหมดไหมนะคะ น่าสนใจ ไอ้ตัวเนี้ยเอาไปทำซุปอร่อยนะ แล้วตัวเนี้ยค่ะ เอาไปอบแค่โรยโรยเกลือกับพริกไทยก็อร่อยแล้วอะ นี้เยอะแยะเลยค่ะ เนื้อเยอะมาก สวรรค์ของคนรักเนื้อจริงๆแถวนี้ แล้วก็จริงๆอ่ะมันจะมีที่ที่ไปกันปกติมันจะมี H Mart ในเมืองอะค่ะ มันจะเป็นแบบ Asian Grocery แล้วเดี๋ยวค่อยพาไป Shopping อีกทีนะ อันนั้นตื่นตาตื่นใจกว่านี้มากค่ะ ค่ะ คุณนายก็ยังสนุกสนานนะคะ ยังไม่ยอมหยุดค่ะ
อะไรดีคะ Bubble Bubble
อะไรดีคะ <laughs>
Bubble ช่วงนี้มีลดราคานะคะ แล้วก็ซื้อหกได้สิบเปอร์เซ็นต์ off นะคะ
โอ้ คือช่วงนี้แบบในใน store ค่ะเขาค่อนข้างจะมีโปรโมชั่นเยอะ เพราะว่าคนไม่ค่อยมากัน ก็เลยเป็นโอกาสของเรานะคะ แบบนี้ดูค่ะ คุณนายตื่นตาตื่นใจมากค่ะ ชีวิตหลั่นล้าเป็นพิเศษนะคะ วันนี้ <laughs>
เข้ามาดูตรงนี้ค่ะ มุมนี้เป็นมุมที่เราต้องมาดู
เป็นมุมอะไรคะ
เป็นมุมของดีค่ะ
เป็นมุมของดี โอ้โห เนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็กะว่าเดี๋ยวจะซื้ออันนี้
อันนี้คืออะไร ไหนดูใกล้ๆสิคะ
เป็นแชมเปญนะคะ ชื่อว่า อ่า อันนี้เป็นคริสตัล
อืม
แล้วก็อันนี้ top hit สุดฮิต ใครๆก็ต้องรู้จัก Dom Pérignon นะคะ
นี่ค่ะ
ตอนนี้ list อยู่ที่ สองร้อยสิบ เหรียญต่อขวด แต่ว่าลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
ว้าว
ไอตัวนี้ก็ลดเหลือ สองร้อย กว่าบาท แต่ว่าอันนี้คือการันตีว่าเป็น point แบบเนี้ย สูงกว่า เก้าสิบ point แน่นอน
อืม เป็นแต้มเป็นคะแนนของเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นแต้มเป็นคะแนนจากอ่าไวน์พวกไวน์เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
Wine tasting เหรอ
อ่า พวกอย่างเงี้ย อย่างอันนี้เป็น เก้าสิบสอง point จากเอ่อ Robert Parker แล้วก็ Wine Advocate อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะให้ อ่า point ของไวน์ว่าโอเค ไวน์รุ่นนี้ ยี่ห้อนี้ ปีนี้
อันไหนเด็ด
ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
อ๋อ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เรียงเลยนะคะ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม อือหือ นี่จะอร่อยหรือเปล่า เราดูใน อี พี ถัดไปนะคะ เราจะค่อยๆรีวิวให้ฟังกัน ยังคงอยู่มุมเดิมนะคะ เลือกไม่ถูก มันมีหลากหลายมากจริง นี่นี่ชอบตัวเนี้ย เห็นปะ แพ็กเกจของเขา ก็คือเหมือนกับแบบจะทำข้างหน้าเป็นใสๆเนาะ เราก็มี
แต่มันไม่ มันหวาน
มันหวาน อันนี้ อันนี้รสชาตินี้ก็คือเนี่ยค่ะ จากเขาเรียกว่าอะไร จากเซียนจาก เอ่อ specialist เขาบอกว่ามันหวานมาก นี่
อ่า ตรงนี้นะคะก็เป็น aisle ของ กาแฟทั้งหลายแหล่นะคะ ก็จะมี Starbucks ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ ถ้าเป็นที่ Oregon เนี่ย มันก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ที่ดังๆนะคะ ชื่อ Stumptown นะคะ อันนี้คือ Made in Oregon แล้วก็ข้างล่างนะคะ พี่พีทเนี่ย พีทนี่จะอยู่ที่วอชิงตันนะคะ ซึ่งก็เป็นเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง ก็มีกาแฟเยอะแยะมากมายเลย
นะคะ
นะคะ
อันเนี้ยที่ที่บ้านเราอะค่ะขายอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบบาท
แต่
ที่มาตรงนี้
หกร้อยห้าสิบนะคะ แต่ที่นี่ตอนนี้หลังจากที่ลดราคาแล้ว เหลืออยู่ที่ประมาณ
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยเออหกจุดสี่เก้า ก็นะคะ ประมาณนั้น <laughs> เอ่อแต่พี่ Stumptown เนี่ย แอบแพงนะคะ แอบแพงกว่า Starbucks นะคะ ดูสิคะสิบสี่จุดเก้าเก้าเก้าสิบห้าเหรียญไม่มีลดราคาด้วย
แต่รสชาติก็ดีกว่าปะ
ก็มันก็ local อ่ะ
อ่าฮะ
ก็สดกว่า นะคะ เจอแล้วค่ะ birthday card
นี่ค่ะ สำหรับคุณหมอพรุ่งนี้นะคะ อันนี้เราก็แอบมาเตรียมเซอร์ไพรส์กันอีกช็อตหนึ่งเห็นไหมคะ น่ารักมากอะเห็นไหมคะ อ่ะขอดูข้างใน
ชอบอันเนี้ย
เออ แล้วมีเสียงเพลงด้วยนะ แล้วข้างในล่ะคะ เขียนว่าไงบ้าง นี่เลย <laughs> โอ้โหพรุ่งนี้สนุกแน่ค่ะ
อู้หู น่ารัก
ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ แค่สองคนสองรถเข็น
ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากอะค่ะ แค่สองคนสองรถเข็น
แค่นี้
ก็จะมีดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ยนะคะ
มีดอกมงดอกไม้ มีเยอะแยะ คือแบบอ่าผู้หญิงตัวเล็กๆสองคนนะคะ อันนี้ถ้าพูดจริงๆก็คือยังเบาๆสำหรับคุณนายมากบอกเลย <laughs> เดี๋ยวจะพาไป Shopping ที่ไหนแล้วเดี๋ยวจะคอยติดตามกันแล้วกันนะ
ก็ Wine แค่สิบสองขวดเองอะค่ะ
<laughs> Wine แค่สิบสองขวดเองนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากเลยโอเคเดี๋ยวช่วยกันเก็บของกันนะ